สวัสดีค่ะมิตาสนะ
สวัสดีครับ
คุณตาบอกว่าฉันอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วคุณตาอยู่ในโรงรถเป็นชั่วโมงแล้วยายสนก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่เลยออกมาไม่ทันแกแกบอกว่านู่นฉันไปทำความสะอาดโรงรถก็ลบสิบกว่าอีกค่ะยายสนว่าจะเดินไปปั๊มน้ำมันจะเดินถึงไหมนี่น่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
จะไปธุระสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีตู้ เอที เอ็ม อยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ปั๊มน้ำมัน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ไกลนู่นตรงถนนใหญ่นู่น โย
สีสันสวยงาม
บเลาะคุณตาโอ้คุณตาเดินไปเป็นเพื่อนมันก็ไกลอยู่
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เดินได้คุยกันไปเรื่อย เดินไปคนเดียวมันก็โอ้โหมันหนาวด้วย
กาล
ฝั่งทางนู้นลมด้วยจ้ะ
และวันเวลา
จะเดินไป
เก็บเห็ด
ธุระไปกดตังมาช่วยคุณตาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ไว้ซื้อกับข้าวพรุ่งนี้ว่าจะไปเมืองด้วย
ตกปลารักในการผจญภัย
ให้แกไปเติมน้ำมันด้วย
เข้าป่าเข้าใจ
นี่แหละค่ะพวกเราก็อยู่กันอย่างกันนี่แหละค่ะมีน้อยก็ใช้น้อยมี
ยายเข้าใจไออุ่น
มากก็ใช้น้อยอยู่ดีค่ะมีมากมันไม่ได้มากสักนักหนาเนาะค่ะเนาะ อยู่ในนี้ชีวิตของคนตกงานแบบยายสนเด้อค่ะเด้อเราจะเดินคุยกันไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะเพราะว่าอุณหภูมิมันลบสิบกว่าองศานะคะ กลัวไอ้นี่ ที่ แบตเตอรี่โทรศัพท์มันจะน็อกก่อนเดี๋ยวเครื่องเครื่องมันจะ ดับไปก่อนเนาะค่ะก็คุยกันไปเรื่อยๆในหลายเรื่องหลายๆราวเนาะค่ะ พวกเราก็จะอยู่กันนี้ คุณตาวัยเกษียณ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ยายสนก็ตกงาน เดินดีๆนะคุณตาเด้อ อันนี้จะขึ้นเนินตรงทางรถไฟค่ะ
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย
พวกเราก็ประหยัดกินประหยัดใช้กัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
แม้แต่ อาหารที่เขาแจกฟรีในเมือง
เข้าป่าเข้าใจ
ถามว่ากินไหม อืมก็ไปเอามากินมั่งค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้
นด์
บอกอย่างไม่อายนะค่ะเด้ออันนี้บอกอย่างไม่อายเลยค่ะ
ดินแด น
เดี๋ยวจะว่าพวกเรา
ที่อบอุ่น
อยู่แบบ
งดงาม
ชีวิตพอเพียงจริงๆ
ฟินแล นด์
อันนั้นเขาจะแจก
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ดูทางรถไฟค่ะเพราะว่า เอ๊ะตุไหลตุนาน ข้ามทางรถไฟ คุณตาเคยครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตรงนี้แหละกระโดดเป็นหลุมเลย รถไฟบีบแต่แป๊กแกกระโดดเป็นหลุมเลยตรงนี้ ต้องระมัดระวัง ว่าระวังเนี่ย เสียงก็จะไม่มีแล้วค่ะเมื่อเช้ามาทำคลิปไป สองคลิป ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะสั้นๆนั่นแหละค่ะ ก็มาเดิน ออกกำลังกายข้างนอกแป๊บเดียวเสียงหายเลย <laughs> เสียงอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้าย แม่ไม่ได้ไปโหหมอลำสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนู้นซอยนู้นของน้องนิดอยู่ด้วยค่ะเด้อ ซอยนี้น้องนิดอยู่สุดนู้น อยู่ตรงนู้นจ้ะ เราก็จะไปกัน ทางรัฐค่ะ ทางลัดตรงนี้พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมคะลมมาก ป้าปลาไล่จับมินนคุปปูแปะเลย นะมา โย่ตะมาคุปปู ก็เลยมา ลาตะกุนหน่อยละ หนาว คุณตาใส่ให้ หนาวค่ะ
Kato vettä, ei pakko.
เอ๊ะปักกะแนน
Kato vettä.
เมื่อเช้าแกบอกว่าเอ๊ะปักกะแนน ลมมันโกกก็เมื่อเช้านี่มันมีแสงแดดโอ้โหย เมื่อเช้านะคะที่ออกมาน่ะ แดดมันร้อน แสงแดดมันร้อน เพราะว่า ตะวันมันอยู่ใกล้ผิวโลกเนาะ มันก็ร้อน แสงแดดก็ร้อน หิมะก็หนาวก็เย็น โอ้ย ดูหน้ายายสนน่ะเป็นจุดดำเต็มเลย นี่แหละค่ะถ้า ช่วงแดดจัดๆไปตกปลาเด้อยายสนมีหนวดอ้อมนี่เลยค่ะ เพราะว่าแสง แสงแดดกับหิมะมันปะทะกันแล้วทำให้หน้าเราเขียว <laughs> ขอโทษเด้อ บางทีหน้า หน้าเหมือนปู่เปาบุญจินเลยเด้ โอ้ยนี่แหละค่ะชีวิตของพวกเราสองคนก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ลม อุ้ยในนี้มีแต่กองหิมะพี่น้อง เดี๋ยวส่องไปข้างหน้าแป๊บนึง อันนี้เราเดินมาทางลัด จะเป็นหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งฝั่งฟากทางรถไฟของ ที่บ้านยายสนอยู่ อันนี้จะเป็นพวก ห้องแถวค่ะ พวกห้องแถวอันนี้เห็นไหมคะ ที่ว่าเป็นห้องห้องเป็นอะไร อันนั้นพวกเขาจะ ทำความอุ่นด้วย น้ำมันเด้อค่ะเด้อ เขาจะใช้ความอุ่นด้วยน้ำมัน บางห้องบางหลังนะคะ ไม่เหมือนบ้านยายสนบ้านยายสนใช้ฟืนค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย